ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับเราได้แผนภูมิจากการอ่านและวิเคราะห์บทความกันมาแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการอธิบายวิธีการเขียนรหัสคำตอบนะครับจากแผนภูมิที่ได้มานะครับซึ่ง มีวิธีการเขียนอยู่ 3-4 แบบด้วยกันนะครับมาดูแบบแรกกันนะครับ ถ้าข้อความใดมีความเชื่อมโยงในลำดับถัดมาเป็นแบบเส้นตรงนะครับ ที่มีหัวลูกศรแบบนี้นะครับรหัสคำตอบนะครับจะเป็น นะครับตัวเลข2ตัวนะครับแล้วตามด้วยนะครับตัวอักษร A นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับข้อความหมายเลข1นะครับ เชื่อมโยงถัดมานะครับเป็นเส้นและมีหัวลูกศรนะครับมาอย่างข้อความหมายเลข2นะครับ ตรงนี้นะครับคำตอบของข้อที่1นะครับ จะตอบ 02A นะครับ 02A นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้านะครับ ข้อความหมายเลข15นะครับ มีความเชื่อมโยงในลำดับถัดลงมานะครับเป็นแบบเส้นและมีหัวลูกศรนะครับ มายังข้อความหมายเลข17นะครับ คำตอบของนะครับข้อ17นะครับ15นะครับ จะตอบ 17A นะครับ ความแตกต่างของตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างนี้นะครับจะพบว่า ถ้าหมายเลขนะครับของข้อความนะครับเป็น เลขโดดนะครับคือเลข1ถึงเลข9นะครับให้นักเรียนเติม0ข้างหน้าด้วยนะครับแต่กรณีที่เป็นเลข2หลักอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่เลข0ข้างหน้านะครับ อันนี้มาดู การเขียนรหัสคำตอบในแบบที่2กันบ้างนะครับ ถ้าข้อความใดนะครับมีความเชื่อมโยงในลำดับถัดลงมานะครับ เป็นแบบเส้นนะครับที่ไม่มีหัวลูกศรนะครับ รหัสคำตอบนะครับ จะเป็นนะครับ ตัวเลขนะครับ2ตัวและตามด้วยนะครับอักษรตัว D นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับข้อความหมายเลข10นะครับ มีความเชื่อมโยงในลำดับถัดลงมานะครับเป็นเส้นนะครับที่ไม่มีหัวลูกศรนะครับ มายังข้อความหมายเลข12กันแล้วกันนะครับ กรณีนี้นะครับคำตอบของข้อ10นะครับ จะตอบนะครับ ข้อ 10 นะครับจะตอบ 12D นะครับ มาดู รหัสคำตอบในแบบที่ 3 กันบ้างนะครับ ถ้าข้อความใดมีความเชื่อมโยงนะครับ ในลำดับถัดลงมานะครับ เป็นแบบนะครับเส้นนะครับ ที่มีหัวลูกศรและเครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะครับ รหัสคำตอบนะครับ จะเป็นนะครับ ตัวเลข 2 ตัวนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมาย F นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อความหมายเลข 1 นะครับ เชื่อมโยงในลำดับถัดลงมานะครับ เป็นเส้นนะครับ และมีหัวลูกศรและมีเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้นะครับ กับข้อความหมายเลข 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ คำตอบนะครับของข้อที่ 1 นะครับ จะตอบนะครับ 0 2 F นะครับ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้างนะครับ ถ้าข้อความใดไม่มีความเชื่อมโยงในลำดับถัดลงมานะครับ รหัสคำตอบนะครับจะเป็น 99H นะครับ ตัวเลข 99 แล้วก็ตามด้วยอักษร H นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ ข้อความหมายเลข 1 นะครับ มีความเชื่อมโยง มายังข้อความหมายเลข 2 นะครับ นะครับ คำตอบของข้อที่ 2 นะครับ ซึ่งไม่มีความเชื่อมโยงในลำดับถัดมานะครับ จะตอบ 99H นะครับ การกำหนดการเขียนรหัสคำตอบนะครับ หน้าตาแบบนี้นี่จะกำหนดโดยผู้ออกสอบนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ระบบนี้กันอยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องปรับปรุงไปนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้ระบบนี้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราจะมาเขียนรหัสคำตอบนะครับ จากแผนภูมิตัวอย่างข้อสอบเรื่องนักเรียนดีกันนะครับ มาดูนะครับ ข้อนะครับ ข้อจะตรงกับหมายเลขกำกับข้อความนะครับ อย่างเช่น หมายเลขกำกับข้อความหมายเลข 1 ก็จะตรงกับข้อ1นะครับหมายเลข 2 ก็จะตรงกับข้อ 2 หมายเลข 3 ก็จะตรงกับข้อ 3 นะครับ จากแผนภูมิตรงนี้นะครับ เราจะเขียนรหัสคำตอบได้ว่านะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ตอบ ข้อที่1นะครับ มีนะครับข้อความนะครับที่เชื่อมโยงอยู่ในลำดับถัดลงมาจากข้อความหมายเลข1ก็คือข้อความหมายเลข6นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะตอบ 06F นะครับ โดยที่เป็นความเชื่อมโยงที่อยู่ลำดับถัดลงมานะครับจะเป็นการเชื่อมโยงแบบเส้นตรงมีหัวลูกศรและเครื่องหมายกากบาทนะครับเพราะฉะนั้น รหัสคำตอบจะเป็น ตัวเลขนะครับ2ตัวและตามด้วยเครื่องหมาย F นะครับทีนี้มาดูข้อที่2กันบ้างนะครับ ข้อ2จะตอบ นะฮะข้อ2อยู่ข้างบนนะครับข้อ2นะครับมีข้อความหมายเลข5นะครับเป็นข้อความที่อยู่ ในลำดับถัดลงมาและมีการเชื่อมโยงกันแบบเส้น นะครับที่มีหัวลูกศรพุ่งตรงมายังข้อความหมายเลข5นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่2จะตอบ 05นะครับ A นะครับ มาดูข้อที่3บ้างนะครับข้อที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับมีข้อความหมายเลข5นะครับเป็นข้อความที่อยู่ในลำดับถัดลงมาจากข้อความหมายเลข3นะครับและมีการเชื่อมโยงแบบเส้นที่มีหัวลูกศรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่3นะครับ จะตอบ 05A เช่นกันนะครับ ข้อที่4นะครับ ข้อที่4มีข้อความ2ข้อความนะครับที่เชื่อมโยงถัดลงมาจากข้อความหมายเลข4นะครับก็คือข้อความหมายเลข2และข้อความหมายเลข5นะครับเพราะฉะนั้นข้อ4นะครับ จะมี2คำตอบนะครับ คือ 02A นะครับและก็ 05A นะครับ นักเรียนควรจะเรียง ตัวเลขด้วยนะครับเพื่อให้ตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ มาดูข้อที่5กันบ้างนะครับข้อที่5 ข้อที่5นี้นะครับมี ข้อความ2หมายเลขนะครับที่อยู่ในลำดับถัดลงมาจากข้อความหมายเลข5ก็คือข้อความหมายเลข8และข้อความหมายเลข6นะครับและมีการเชื่อมโยงกันแบบเป็นเส้นนะครับที่ไม่มีหัวลูกศรนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่5จะตอบนะครับ 06D นะครับ และ 08D นะครับ มาดูข้อที่6กันบ้างครับ ข้อที่6นะครับ ข้อที่6นะครับเห็นว่าข้อที่6นี้นะครับไม่มี ข้อความใดเชื่อมโยงอยู่แบบถัดลงมาจากข้อความหมายเลข6นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่6จะตอบ 99H นะครับ มาดูข้อที่ 7 กันบ้างนะครับ ข้อที่ 7 อยู่ข้างบนนะครับ มีข้อความหมายเลข5นะครับ เชื่อมโยงอยู่ในลำดับถัดลงมาจากข้อความหมายเลข7นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 7 นะครับ จะตอบ 0 5A นะครับ มาดูข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 8 นะครับ ตอบอะไรเอ่ยครับ ข้อ 8 นะครับ พบว่าไม่มีข้อความใดมีความเชื่อมโยงในลำดับถัดลงมาจากข้อความหมายเลข 8 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 8 ก็จะตอบ 99H นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าการเขียนรหัสคำตอบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าหากนักเรียนทำจนคล่องแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนะครับเขียนรหัสคำตอบลงในตารางก่อนนะครับ นักเรียนสามารถจะ อ่านนะครับรหัสคำตอบได้จากแผนภูมินะครับ เสร็จแล้วก็นำไประบายในกระดาษคำตอบได้เลยนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนประหยัดเวลาได้มากนะครับ อีกทริคหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกนักเรียนก็คือ เนื่องจากว่าแผนภูมินะครับมีขนาด ไม่ใหญ่มากครับเล็กนิดเดียวนะครับ นักเรียน สามารถที่จะเขียนแผนภูมินะครับไว้ในส่วน ของนะครับ ใน ส่วนของโจทย์นะครับในพื้นที่ว่างนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ อย่างเช่นส่วนข้างบนนี้นะครับ หรือว่าส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่ามีพื้นที่พอที่จะทำให้นักเรียนเขียนแผนภูมิได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพลิกหน้ากระดาษกลับไปกลับมาทำให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ทำให้สับสนนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเขียนลงในพื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราประหยัดเวลาแล้วทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสอบ GAT นั้นไม่ยากนะครับ ถ้านักเรียนได้ทำการฝึกซ้ำบ่อยๆนะครับ นักเรียนก็จะจับหลักได้นะครับ พยายามหาข้อสอบเก่ามาทำเยอะๆนะครับ การได้คะแนนเต็ม 150 คะแนนนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ คิดว่านักเรียนทุกคน น่าจะทำได้กันนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ